ครับเดี๋ยวจะทำไก่บ้านรวนปลาร้านะครับ ก่อนอื่นต้อง เคี่ยวปลาร้าให้หอมก่อน ใส่ไปเลยนะปลาร้า
เยอะไหม
ดูเคี่ยวให้หอมนะครับ
วันนี้ก็นะครับ ในวันฉลอง ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ ก็น้องชายนะครับ น้องต้นหล่อ ฉายาน้องต้นหล่อให้ไก่บ้านมานะครับ
ไก่เราของเขาเองเลยครับ
ไก่เราครับตีแพ้
รับรองไม่เหนียว <laughs> คือซุ้มอะไรนะซุ้มอะไรนะ ซุ้มอะไรนะ ตอน5
วัตถุดิบก็มีไม่เยอะแล้วครับไก่บ้านรวนปลาร้าเราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ
ครับ มีปลาร้ามีกะทิ
แต่ว่าใครจะทำอร่อยหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
ใช่ ใส่กะทิไปเลย
เผอิญว่ากุ๊กผมหล่อครับทำอะไรก็อร่อย
ครับ แล้วก็ พอเดือดแล้วก็ใส่ไก่นะครับ
เดือดย่างยังไม่เดือด
เคี่ยวยางครับเดี๋ยวเคี่ยวก่อนครับ
โอเครอแป๊บนึง
นะครับพอเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ
สุดยอด
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเรา
เรา
อะไรนะซุปอะไรนะ
ซุ้มทอง
ครับแล้วก็รอ นะเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงทีหลังนะครับ
เย็บ
เคล็ดลับนะครับ เติมไปหน่อย
น้ำอะไรครับนะเชฟ
ไม่บอกครับเคล็ดลับซาซานิดๆนี่ ครับ
ตักได้
โอเคเดี๋ยวรอให้ไก่สุกนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุง
เดี๋ยวก็ยกหน่อย ยกนั่นแหละ นั่นแหละในโน่นในโน่นในโน่น ในโน่นในโน่น
เริ่มเดือดเริ่มเดือด อุปสรรคมีบ้างนะครับนิดหน่อยวันนี้
ครับใส่เหมือนเดิมนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครับแล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็กระชาย ใส่ไปเลยครับ
โอ้จัดเต็มหนักๆ
ครับ
เข้าไป
ไม่โดนใจวัยรุ่นนะครับเบาๆเนี่ย
ครับแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ไก่สุกและเปื่อยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังนะครับ
เดี๋ยวโชว์รถเชฟก่อนเดี๋ยวหาว่าเชฟขี่มอเตอร์ไซค์มา
เริ่มหอมแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะครับเพราะว่า เกลือกับน้ำปลาไม่ใส่นะครับเพราะว่าปลาร้าเป็นเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลตัดไปหน่อยเดียว ครับ รอให้น้ำมันงวดๆก็ ใช้ได้แล้วครับแป๊บหนึ่ง ครับไก่บ้านนะครับก็จะเหนียวหน่อยเราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำมันงวดตรงนี้ครับกินซะให้ได้ใช่นะครับ
นั่นมันตีนใช่ไหมนะครับนั่นน่ะ
เนี่ยครับกินซะให้ได้ใช่ครับ
<laughs> ของชอบ
ครับแล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับรอให้น้ำมันงวดๆสักหน่อยไก่ได้เปื่อยด้วยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้มาดามลงมาชิมนะครับ
เรียนเชิญมาดามแป้งหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวจะตัก ครับ อุ้ย โอเคแล้วครับนี่ มา เสร็จแล้วขอเชิญพี่คาวบอยชิมนะครับโทรศัพท์ดีไหมครับ อุ้ยโทษนะ
โอ้โห ขาดมือซะแล้วแหม
ไหนขอ จอบ
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย ไก่รวน
ไก่รวนปลาร้าครับ
โอ้โห หอมกลิ่นปลาร้า
ล้างคอยังจาน
ปลาร้า
ล้างคอยังครับล้างคอก่อนล้างคอก่อนครับ
เอ้ามันลืมไม่ได้แล้ว
เข้าไป แม่จ๋าด้วยอร่อยมาก
เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวรอนี่เอาชิ้นนี้ดีกว่า
ครับลองดู
เนื้อเยอะหน่อยเนื้อล้วนเลยนะ
ทำใหญ่ๆเลยครับ ไม่เคยคิดจะเป่าเลย
ดีแล้วมันล่มเย็นอยู่แล้ว โอ้โห แม่จ๋า
อะไรเลยครับ
อร่อยมากครับ จริงครับจริงครับ
โอเคแล้วเจอกันต่อไป ยังไงครับ
ครับ
คลิปหน้าครับ
ทริปหน้ามีเมนูแปลกๆมา
อะไรไปบ้านเป็ดบ้างนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้